กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับซ่องสาวก้อยบรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้อง วันนี้สาวก้อยก็ได้ลงคลิปเนาะพี่น้องก็กราบขอโทษขออภัยหลายเด้อสาวก้อยก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะพี่น้องสองมื้อสามมื้อเพราะว่าสาวก้อยเกี่ยวข้าวเนาะแบตโทรศัพท์เฮาก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้อง ก็กราบขอโทษขออภัยหลายเด้อก็จะฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวก้อยก็ลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่เช้าเนาะพี่น้องกะ แบบว่า มื้อนี้ก็บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะทุกคนเพราะว่ามีงานเนาะมื้อนี้ก็มีงาน งานแจกข้าวหรือว่างานบุญนั่นแหละเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าเพิ่นเสียไปแล้วก็ แม่ใหญ่เพิ่นก็ได้อยู่เนาะ อยู่บ้านศิวิไลพี่น้องก็แบบเป็นเอื้อยเป็นน้องเพิ่นมาเพิ่นก็สิแว่แล้วก็สาวก้อยก็เลยแบบ บ่ได้เกี่ยวเนาะมื้อนี้บ่ได้ลงแต่เช้าเพราะว่าปกติมื้อแต่เก่าก็ลงแต่เช้าๆเนาะพี่น้อง กะสาวก้อยก็บ่ได้ลงแต่เช้าสาวก้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องแก้วข้าวแก้วน้ำก็ได้หลังจากที่ว่าบ่ได้อยู่เนาะ บ่ได้อยู่ก็แม่นเฮาบ่มีเวลาถ่ายเนาะพี่น้องเฮาก็ยากลูกเนี่ยเนาะเฮาก็ฟ้าวเกี่ยวให้มันแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าน้องๆก็ไปโรงเรียนเบิดพี่น้องเออหลังจากที่ว่ามื้อน้อง อัน น้องพักโรงเรียนน้องออกมาก็ฝนตกเนาะพี่น้อง หนาวเนาะพี่น้องสาวก้อยก็ลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำพาพี่น้องบ่ว่าลายยายห่างไปหาดังไฟนึ่งข้าวกันเลยพี่น้อง พูดแหละจะหาลงไปหาตักน้ำ <laughs> เกลือเป็ดเกลือไก่ตามเคยเนาะพี่น้องน้ำน้องกระบุกเลย จะหน่อยสาวก้อยสิลงไปอันให้เบิ่งว่าข้าวสาวก้อยยังหน่อยยังลายไปได้เนาะพี่น้องเอาข้างวัดข้าวก่อนเนาะทุกคนมาดังไฟก่อน สาวก้อยก็ขีดกับไฟก่อนเนาะเฮาบ่มีค่าตั้งกล้องพี่น้องถ้าเฮามีค่าตั้งกล้องเฮาก็สิได้เห็นแบบตอนสาวก้อยขีดกับปูนกับไฟเนาะ ตอนนี้สาวก้อยก็ติดไฟแล้วเนาะพี่น้อง ลูกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำตามเคยหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเวียกบ้านของเฮาเนาะ ยังบ่ได้กินข้าวใหม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ปั่นยังบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เอาถ่านใส่ก่อน เดี๋ยวสาวก้อยจะหาพื้นน้อยใส่ก่อน ต้องใส่พื้นน้อยนะทุกคน เฮาก็บ่ได้คอยไปใส่มื้ออื่นสาวก้อยก็สิได้ข้าวหน้าก้อยคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อหักห่อข้าวต้มข้าวตอกแต่ว่าสาวก้อยยากเนาะ อันเฮ็ดบุญน้ำลานเนาะพี่น้อง หลังจากที่ว่าพ่อแม่เพิ่นก็ กลับมาเนาะ พ่อแม่ไปกรุงเทพก็ได้กลับมาพี่น้องเสียอกเสียใจ หลังจากที่ว่าเกิดเหตุมื้ออัน เสียหั้นแหละ หลังจากว่าบ่สำบายเนาะ ผู้ที่สาวก้อยถ่ายมือไปนะก้อยเห็นดิพี่น้อง แล้วก้อยก็จะเอาไผ่ใส่ บ่มีเงินมีคำไปช่วยเพิ่นเนาะสาวก้อยก็ไปช่วยแต่เหือแห้งนี่แหละ อากาศก็หนาวเนาะน้องออยก็จักเสียดอะไรจักสิป้าน้ำไผ บ่ได้ป้าดอกไปเบิดมือ ถ้าหาสิไปมาโลดปัดแบบเกรงใจเนาะกับคน ใกล้เฮือนเคียงกันเนาะ บางทีเราก็คิดอายเพิ่นนะพี่น้อง <laughs> เราก็บ่อยากไปไปเลยเนาะเพราะว่าเราบ่มีเงิน แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเอาความดีเข้าช่วยเนาะพี่น้อง คนอื่นสิว่าอะไรก็อย่า ตอนนี้สาวก้อยก็ใส่ถ่านเจ็ดไปที่เรียบร้อยสิเอาอันนี้ใส่เนาะเพื่อกันแบบบ่ให้อันไผรวบอันมวยหั้นนะพี่น้อง นี่ เราก็จะไปเอาน้ำใส่มาหนึ่งกันเลยปุ๊มือกระดำ อึ๊บ เดี๋ยวเราขึ้นมากระล่างถ้วยล่างบ่วงแล้วมันนี่แหละเนาะ โอ้กระจักไปใส่ น้ำใส่มาหนึ่งก่อน จะหน่อยน้ำบกป้าเนาะพี่น้องเอาใส่หลายๆนี่ อึ๊บ นี่ ล้างมาหนึ่งเซตไปที่เรียบร้อยสาวก้อยก็สิไปเอา ขวดเนาะมาแบบนี้ เราก็สิมา ตั้งไว้นี่เพราะว่า ห้องใส่นี่เนาะทุกคน ห้องเอาน้ำมวกตรงให้หมูเนาะ ข้าวการไม่ใหญ่มาแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง อึ๊บอะโกย มาเขาปักอะไรเนาะแบบยันมีคนกายมาเปิดก็กินนะนะ ตอนนี้เขาก็ เอาน้ำหวาดจะก่อนเนาะพี่น้องหวาดทดเขา หวาดแบบนี้เนาะเอาใส่นี่ไว้ เห็ดแบบนี้เนาะ บางคนก็สิเห็ดบ่คือกันพี่น้องบางคนก็สิถอกเลยเนาะ แต่สะก้อยเอาน้ำมวกเนาะสะก้อยบ่ได้ถอกสะก้อยสิเสิร์ฟแบบนี้ ข้าวเก่าได้พี่น้องอันนี้เสิร์ฟแบบนี้ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันกินข้าวใหม่แต่ว่าข้าวเก่ากับข้าวขาวเลยพี่น้องนี่ ขาวงามคืออย่างนี้เนาะนี่ มวยกับมวยน้อยพี่น้องต้องออกอยู่ <laughs> พอดีแบบสองสามคนนะพี่น้อง <laughs> กะกุ้มมือเนาะ หลังจากที่แล้วเราก็สิลงไปตักน้ำเนาะพี่น้องขึ้นมาหาล้างถ้วย เวียกประจำของสาวก้อยแต่ละมื้อเนาะ ล้างถ้วยก็แบบเกลือเป็ดเกลือไก่ไก่เฮาก็คังเป็ดเฮาก็คังพี่น้องหมูเฮาก็คังเพราะว่า เข่าออกเนาะมันสิแบบมันสิกินเข่าหั้นนะ เสร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้อง เฮาก็สิจงข้าวเบื่อไว้เล็กน้อยเนาะบางทีมีแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮาก็สิเอาข้าวเบื่อตำใส่เนาะเฮาขี้คร้านมานะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิมาหวาดกันเลยพี่น้อง ปกติสาวก้อยสิเอามือโต่งไว้สิ แต่ว่าเบิ่งหนึ่งคากมือกล้องเนาะนี่ นี่ นี่ เรียบร้อยพี่น้อง เราก็ได้น้ำหมวกสองอันเนาะบัดนี้เราก็จะไว้ให้หมู เลี้ยงพี่น้องเอ๋ย โบราณเพิ่นกล่าวไว้ถูกให้เลี้ยงม้ากำพร้าให้เลี้ยงหมูพุ่นน่ะเนาะ จำคำที่พ่อแม่สอน ถึงเฮาสิบ่มีก็ขอให้ได้เลี้ยงเนาะพี่น้อง เสร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้องเจ้าก้อยก็สิไปเอาข้าวเย็นไปเบิ่งข้าวเย็นก่อนทุกคน มีหรือบ่เนาะ นี่ ติบข้าวก็บ่เห็นนะทุกคนพี่ โอ้ยติบข้าว บ่มีข้าวเย็นบ่มีข้าวเย็น หม้อต้มน่องงัวน่องควายแต่เมื่อวานนี่ สะก้อยยังบ่ได้ล้างสะก้อยหนาว วันนี้สะก้อยสิล้าง เดี๋ยวขึ้นมาเอาน้ำเอาในสะก้อยสิล้างเนาะทุกคน นี่เวียกสะก้อยนะ แล้วเราก็จะถอกน้ำออกเนาะนี่ ถอกใส่กระสามไป แล้วก็สิลงไปหาบน้ำเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาปัดกวาดนี่ เราก็สิเมียนเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นถ้วยเรา เราก็จะจัดเข้าไป เมียนเฮือนเมียนซานแต่ละมื้อนะพี่น้อง แบบถ้าหลายคนเนาะแบบโอ้มาแล้วกะ เจ้าจับคอยจับเนาะ มันก็สิย้ายออกไปเอง นี่ แล้วมันนี่ค่ะก็สิเก็บไปล้าง แล้วเบิดเรียบร้อยสะก้อยจะคอยแบบเฮ็ดกินกินข้าวแต่ละมื้อนะพี่น้องนี่ อยู่ไร่อยู่นาเฮ็ดถ่าแม่เนาะ นี่หลายเติบได้ผู้ อึ๊บ มันสิเก็บไว้ อึ๊บ กวาดเฮือนกวาดซาน เมียนบ่อยู่บ่นอนนะพี่น้อง เอาพลอยมาปัดก่อนทุกคน น้องอ้อยนอนบ่ ฮะ โอ้ ลูกเด้อ นี่เนาะกวาดเทือนก่อน มันแปลนพี่น้อง ก็ว่าสิลงเลยปัดอุ้ยคือเฮ็ดเฮือดหกลงบ่ได้ จับขุมาเรียบร้อยเลย ไก่กับเชียงชวดชวดเนาะทุกคนอยาก นี่ เสร็จไปที่เรียบร้อยอีกงานหนึ่งทุกคนแปลนแล้ว นึ่งข้าวแล้วก็ต้องกวาดเฮือนเนาะพี่น้องกวาดเฮือนแล้วก็ต้องไปล้างถ้วย เอาน้ำขึ้นเฮือน เกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่ เขาเห็ดได้สิ่งนี้เขาก็สิแบบ ถึงเขาสิบ่มีเขาก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจของเขาถึงบ่สิบ่แม่นของเขาแต่ว่า เราก็เลี้ยงไว้เนาะบางทีเพิ่นก็ปั้นให้ แบกก็ตามงัวก็อย่าเนาะ นี่พี่น้องแล้วเลย แปลนแล้ว หาหมออัดวัดเข่าก่อน หาหมอนี่เนาะพี่น้องสะก้อยล่างแล้วเรียบร้อยนี่ ไป ลงไปหา ตักน้ำกันพี่น้อง ตอนนี้แดดก็เริ่มแบบ มีสีขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็จะลงไปตักน้ำเนาะ อาบน้ำพี่น้อง <laughs> บรรยากาศอยู่ตรงไห่ตรงนาเนาะ ถ้าว่าฝนสิตกพี่น้อง <laughs> ก็กระพุ้ยผู้ไปตรงน้ำไว้ สุดท้ายก็บ่ได้ตก หน้าตากับบ้านๆแต่เนาะพี่น้องบ่ได้แม่นสิแต่งสิหยังเพราะว่าบ่มีเงินซื้อเครื่องจำอางใส่ดอก แต่นมลูกยังพอตายเลยเนาะทุกคน นี่ทางหลังชาวก้อยเกี่ยวแล้วแหละเนาะพี่น้องชาวก้อยบ่ได้ถ่าย มือบุญบ้านชาวก้อยก็จนบ่ได้เข้าพี่น้องมันใกล้เที่ยงเนาะหลังจากที่ว่าน้องอ้อยนอนชาวก้อยก็ลงเกี่ยวข้าวช่อยปัวพี่น้องช่อยพ่อน้องอ้อยให้แหละเนาะ สู่ชีวิตแห้งเลยพี่น้องพ่อแม่ออกมาแล้วบุญชาวก้อยเฮ็ดแล้วเบิด <laughs> สาวก้อยก็ได้เงินจากพอร์ตใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นฝากให้บ่ว่าสิเป็นหน่อยหรือหลายห้าร้อยหรือพันสาวก้อยก็ดีใจหลายเนาะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกครั้งเนาะ สาวก้อยก็ได้จ้างคนเกี่ยวข้าว ห้าร้อยก็ได้ห้าคนเลยเนาะพี่น้อง ก็ดีใจหลาย หาคนเฮาก็เกี่ยวเบิดมือเบิดคืน <laughs> มันก็อาจสิแล้วแล้วเนาะพี่น้องไป มาแต่ว่าวลายยายห่างเลยลงมาหาบน้ำเบิ่งเฮากระโปรงหาบก็แล้วพี่น้องเนาะเฮาก็ตักขึ้นมาแล้ว เฮาก็ได้เอาถั่วละขู่ลงไปตัก น้ำกับน้ำน้องชาเฮาเองนี่ นี่ เอาขึ้นไปแบบไปล้างถ้วยล้างบ่วงฮะนะพี่น้อง อึบ อึบ นี่ นี่ อึบนี่ ได้ขึ้นมาได้ขู่หนึ่ง เอาขู่ที่สอง เราก็ต้องเนี่ยเอาขึ้นไปล้างตัวล้างบ่วงไว้ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะทุกคน มันเป็นเวียกประจำของเราอยู่แล้ว อึบ อึบ นี่ อึบ อาบน้ำก่อน แล้วก็เอาหาบน้ำฉบะแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องปะ มันมีมือกล้อง <laughs> เป็นมือกล้องเอง บรรยากาศอยู่ตรงหายตรงนาเนาะพี่น้องหาบน้ำ ตะกี้สาวก้อยแห้งไปหาบไกลกว่านี้เนาะ แต่บ่ได้มีหนองสานะพี่น้อง สาวก้อยก็ไปหาบอยู่พูนพู บักไกลๆนี่ยังว่าเขามีหนองสาแบบพอได้ตักใส่ เขาก็จะหาบไก่นี่เนาะ งัวก็ยังบ่ได้เอาออกพี่น้อง อยู่ในตาราง ตอนนี้ก็จะได้ขึ้นขันไดเนาะพี่น้องเขาก็จะยากเลย สาวก้อยว่า สิล้างถ้วยเนาะ ลงไปเอางัวออกก่อนบ่ทันได้ล้างซ้ำ อู้ปอน้องอ้อยออกก่อนละตัวหนึ่งพี่น้อง เอาออกแต่เช้าเนาะพี่น้องแบบถ้ามันแดดแล้วมันก็ เอาเข้าห่มไว้ฮะนะ ก้อยก็ออกเอางัวออกก่อน นี่พี่น้อง แถวที่แบบเฮากู้แล้วเฮาเกี่ยวแล้วขนาดนี้ พอน้องอ้อยหน้าใหญ่ขึ้นกว่าเก่าได้พี่น้อง อ่ะสบายดีแน่
บายดี ตอนเช้าๆเนาะเอางวบออกผูก
เบิ่งดูหน้าฮะ พี่น้องรู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง ขับรถแก่เข่าขึ้นมาดีๆเนาะ มา มาฮอดครึ่งทาง ว่าสิโง่เข่าเทียมว่าต่อตอดกับโต๊ะอันนี้พี่น้องเออโต๊ะหนานี่ ยิ้มตา ตาจะมาไข่ สะก้อย สะก้อยกับหัวควันแล้วเนาะ เลือดจะออกเลยพี่น้องต่อเนาะต่อบินอยู่ เอากินน้ำมันแหละ เนาะพี่น้องค่ะก็ผูกงวนน้ำมันนี่ เดี๋ยวก็จะพาเบิ่งข้าวเนาะทั้งนี้ทั้งนี้ยังบ่ได้แล้วได้พี่น้องนี่ เพราะว่ามันยังแดดอยู่มันยังแบบยังเขียวอยู่เนาะ สิว่ามันยังแดด นี่ ทางหลังเขานี่เนาะ กาแบบในหน้าเทียงเขาได้พี่น้องไห่นี่ค่ะนี่ ไห่ใกล้ๆหน้าเทียงนี่เนาะ แบบน้ำมันก็ยังมีค่ะนะมันก็เลยยังบ่ชุกเนาะทุกคน มันจะเป็นข้าวช่องชามซ่านข้าวปูสะก้อยเอามาให้ แนวข้าวปลูกเพื่อนโอ้ยวะ พอเอ้ยว่าจะเป็นเจ้าเอาข้าวปลูกวะ พูนทางหลุมกะ ยังลายอยู่เนาะยังข้าวเจ้าค่ะแล้วพี่น้อง ชาก้อยพาไปเบิ่งเลย ดูดิ ยังทางนั้นเนาะ ข้าวเจ้าเฮาเกายังลายนะแบบเฮายังไม่ได้เกี่ยวเนาะข้าวเจ้ากระทังหนึ่งแต่ว่ามันกลับเป็นข้าวปลูกเนาะมันก็สิได้ลายเลยเนาะทุกคน น้องอ้อยเพิ่นก็นอนถ่าอยู่เตียงเนาะพี่น้องเขาก็อยู่ใกล้ๆเตียงเลยเขาก็ไปบ่ไกล ข้าวนี่ก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่าให้น้องพนีกับน้องน้ำเพชรเอามาเกี่ยว เพราะว่าสะก้อยยากเนาะมื้ออื่นสะก้อยก็สิบ่ได้อยู่สะก้อยก็สิบ่ได้เกี่ยวเนาะทุกคนถ้าเขาเกี่ยวแบบมันก็สิบ่มีผู้กู้เนาะ เขาก็สิบ่ได้เกี่ยวพูนผู้สุกบ่เลยได้พี่น้องผู้ ทางหลังผู้ผู้ เขากำเขาก็ยังบ่ได้เกี่ยวเนาะ นี่ก็ชุกเลย เดี๋ยวสะก้อยจะถ่ายให้เบิ่งทางหลังเนาะ เห็นบ่พี่น้องนี่ ชุกเบิดเลยผู้ ผู้ผู้ อืมแบบนี้ ผู้พอดีแบบแดดที่เหลื่อมๆนะทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะบรรยากาศเนาะพี่น้องผู้ งามหลายเนาะอยู่ทงไห่ทงนาพี่น้องบรรยากาศเย็นดี ทางนี้ยังบ่ชุกไห่นี่ นี่ไห่หลุ่มลงมานี่ชุกเบิดแล้วทุกคน มีไห่หนึ่งเขียวเนาะเพราะว่าดำสุดท้ายหมู่ไห่ชุดท้ายแล้วก็แบบใส่เข่าสิบเอ็ดนะเข่างานเนาะพี่น้อง แต่ว่าทางหลุมสะก้อนนะซุกไปเลยได้เรื่องไปเลย แบบเกี่ยวต้นนี้แล้วก็ได้ต่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสก้อยสิพาไปเบิ่งข้าวอยู่ร้านสก้อยเนาะว่าได้หน่อยได้หลายปานใดเนาะทุกคน เฮากับป้าว่าอยู่แบบเฮาคนขึ้นแล้วหั้นนะ เมื่อวานนี่พ่อน้องอ้อยเกี่ยวพูนผู้หันเดยังบ่ได้กู้เห็นบ่พี่น้อง เฮากะตื่นเช้ามาหักพาพี่น้องมารีวิวทงไห้ทงนาแบบอยู่สะก้อยเฮ็ดเวียกหยังหั้นนะพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาอยากอันน่ะดอกเนาะ บางทีก็มีคนมักมีคนชอบคือแบบเพลงคนว่าหั่นแหละ ถ้ามีคนหักต้องมีคนสั่งเนาะพี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า หลังจากที่ว่าเก็บกู้เกี่ยวข้าวแล้วแล้วเนาะเฮาก็สิแบบ เอางัวลงมาผูกบ่อนที่เฮากู้แล้วเนาะ ปกติสาวก้อยสิเอาลงพูนเนาะพี่น้องอาจจะเคยเห็นแต่ละคลิปหั้นนะ สาวก้อยบ่มีบ่อนผูกงัวเนาะ บัดนี้สบายแล้วพี่น้องผู้เดินบักกว้างๆเนาะ เอื้อยน้องเพิ่นกับผู้เทียงหลังนะเพิ่นก็เกี่ยวแล้วแล้วได้พี่น้อง กว้างเบิดเลยแถวนั้นนะ สำบายแล้วบาดนี้ใครแน่เนาะพี่น้องแต่สิบ่สำบายปานใดถ้าเกี่ยวเข้าบ่แล้ว ถ้าสาวก้อยมีเงินสาวก้อยสิจ้างอีกเนาะตัวที่สุกหั้นนะพี่น้องมีแล้วบางสิบคน เบิดอยู่ดอกพันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เกี่ยวบัดนี้คือน่าสิซับเซ็ตอันนะแบบข้าวสุกเฮาหั่นนะ แล้วก็ยังมีต่ออีกได้บ่แม่นสิเบิดแล้ว ยังอีกสามสี่สุดพู้นเนาะพี่น้อง งัวก็ยังหลายโตอยู่พอพนักก็ออกสามโตเนาะ ผู้เข้าอยู่ร้านตะก้อยตะก้อยสิพาไปเบิ่งเข้า งัวเบิดแบบในเฮือนในชานหั่นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้สมาชิกใหม่แต่มื้อนะพู้นแหละสะก้อยลงคลิปมาได้กินน้องงัวนะ อันนี้พี่น้อง ได้น้อยได้หลายปานใดนี่ ดิ บ่หลายปานใดเนาะ นี่ ก็บ่หลายปานใดดอก ดิ สู้ นี่ดิ แบบ เรารออีกเข่าดอประมาณ เกี่ยว จุ่มที่สะก้อยถ่ายให้เบิ่งเนาะเกี่ยวแล้วแล้วค่ะจากสิคอยปั่นเนาะแล้วก็เข้างั้นเขาก็สิไว้แบบ ไว้อันปั่นน้ำลังหมู่หานะพี่น้องว่าเพิ่นสิได้จากสอบเนาะ เขาจะเกี่ยวเขาดอซะก่อน ให้มันเบิดนี่เนาะบอนที่มันสุกคันนี้พี่น้องนี่ อันนี้ก็อาจจะสุกแล้วเนาะนี่หน้าเทียงเขาเอง สำหรับคลิปนี้สะก้อยก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็หาเลาะ แบบให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเนาะอยู่ตรงไร่ตรงนานี่ นั่นก็สิเป็น <laughs> ยอดหมักบวบหมักเบียบอะไรพี่น้อง บรรยากาศเนาะ บรรยากาศดีขนาดพี่น้อง นี่ก็หนาวเลยเนาะพี่น้องบรรยากาศก็หนาวหนาวกลางคืนมานะพี่น้อง สาวก้อยกับลูกกะ <laughs> อยู่ไปเนาะพี่น้องแบบผ้าห่มผ้าห้อยกะคืออย่างที่เห็นเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสวยเนาะผ้าห่มพื้นหนึ่งบางพูนแต่ดำนาผู้สาวก้อยหากระจกออกมาตุ้มเนาะเพราะว่าบรรยากาศมันเริ่มหนาวแล้วเนาะทุกคนก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นเนาะ ที่แบบช่วยผ้าห่มของเฮากับมอนเนาะให้น้องออย เฮาก็ บ่ปฏิเสธเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ อย่างที่เห็นอะไรพี่น้องเฮาก็ถ่ายแบบบ่รู้บ่ลาเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ค่อยไปใส่ <laughs> อยู่ไห่อยู่นาเนาะกับลูกเฮาลูกเฮาก็แบบ มันยากนะพี่น้องแบบถ้าสิไปก็ คิดฮอดเพิ่นเนาะแบบยามป้อนข้าวป้อนน้ำก็สิบ่มีไผป้อนได้เนาะนอกจากชาวก้อยพี่น้อง คือแบบมื้ออื่นสิมาเฮ็ดบุญนี่ สาวก้อยก็บ่บ่ป้านำแม่ใหญ่ย้อนว่าแบบ สาวก้อยเมื่อสาวก้อยต้องเบิดมื้อเนาะตอนแลงเฮาจังกลับมานอนนาเนาะพี่น้องแล้วเฮาก็สิบ่ได้อัน น้องออยสิบ่ได้กินข้าวเนาะเพราะว่าแม่แม่เฮาก็เพิ่นบ่แพ้เนาะเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็สิบ่แพ้น้องออยเนาะทุกคนเลี้ยงหลานคนอื่นอาจสิเลี้ยงได้เนาะเลี้ยงสาวก้อยสาวก้อยก็ย่างเป็นเนาะทุกคนสาวก้อยก็สิแบบอยากกินข้าวก็บอกเนาะอันนี้เพิ่นบอกยังบ่ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ครับก็จะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องฝากเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจสาวก้อยเด้ออยู่ตรงไห่ตรงนาคือเก่าพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวก้อยห้วยยางสำบายดีบ๊ายบาย